สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็มาพูดถึงหนัง Black Adam กันดีกว่านะครับ แต่พูดตรงๆว่าจริงๆ วันนี้เนี่ยผมจะนั่งแบบทำ Easter egg เว้ยแต่ทำไม่ไหวเพราะว่ายัง jet lag อยู่มากๆเลยนะครับ ก็เลยหาเรื่องที่มันไม่ยาวมากเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันก่อนนะครับ ไม่อยากจะหายหน้าหายตากันไป เพราะรู้สึกว่าหายหน้าหายตากันไปนานนะคิดถึงการอัดคลิปมากๆเลยนะครับ แต่เดี๋ยวอาเสร็จขอไปนอนต่อละกันนะ วันนี้เองเนี่ยมาพูดถึงเรื่องของ Black Adam กัน Black Adam เองอ่ะเราจะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยโทนหนังของมันเนี่ยมีความสดใสกว่าตัวของ Black Adam ที่มันโผล่มาใน comic ค่อนข้างจะเยอะถูกไหมแล้วเราก็ไม่ได้เห็นความโหดอะไรมากๆแบบเลือดสาดอะไรแบบนี้เนี่ยเขาจะเลี่ยงไปแบบว่าเป็นแบบละลายกลายเป็นแบบกระดูกไปเลยอะไรแบบนี้ซะมากกว่าเนาะไม่ได้มาช็อตที่แบบโอ้โหเลือดกระจุยกระจายสักเท่าไหร่ ความโหดนี้การต่อสู้ถามว่ามันโหดขนาดไหนนะครับก็ถือได้ว่าทำมาเน้นแอคชั่นแล้วกันไม่ได้เน้นความโหดอะไรมาก คือความโหดเนี่ยถ้าเทียบกับแบบเดดพูลอะไรแบบนี้ก็โหดกว่ากันเยอะเลยถูกไหมแบบเรื่องการเห็นเลือดเรื่องการอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็อย่างซีรีส์มาเวลที่แบบว่าเป็นซีรีส์ช่วงหลังๆอย่างแบบในตอนที่ตัวของ US Agent เนี่ยจัดการฆ่าหนึ่งในกลุ่มของชาลีมอร์แกนเตาตรงนั้นเองก็โหดกว่านะตอนที่เอาโล่มานั่งเสียบปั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 บเราเลือดสาดออกมาก็คิดว่าโหดกว่าอันนี้เน้นบูซะมากกว่า แต่แบบว่าตอนแรกเราคาดหวังกันว่าเฮ้ย Black Adam เนี่ยจะต้องแบบออกมาแนวโหดเลยหรือเปล่านะครับซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยจริงๆตอนแรกอะ Black Adam อะไม่ได้มี mood แบบที่เราเห็นในเวอร์ชัน Final Cut ที่เราเห็นมาเลยนะคืออารมณ์ขันของ The Rock อะก็ยังมีอยู่นั่นแหละแต่มันอาจจะไม่ได้มาฮาขนาดนี้ เพราะตอนแรกเองอะหนังเรื่องนี้นะครับผมเป็นหนังเรท R นะครับก็คือสู้กันน่าจะแบบโหดจัดๆอะต่อยกันเลือดกระจุยกระจายมากๆเลยนะครับแต่พอได้เรท R มามันเอาไปฉายไม่ได้อะเพราะว่ามันจะทำให้ผู้ชมเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงหนังเรื่องนี้น้อยมากๆนะครับเด็กๆก็ดูไม่ได้ถูกไหมเรทหนังที่แบบว่าหนังฮีโร่หนังบล็อกบัสเตอร์ต้องการเนี่ยคือ PG 13 นะครับผมหรือว่า PG 13 นั่นเองนะครับก็คือแบบว่าเด็กดูได้แทบจะทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นเรตติ้งที่คุ้มที่สุดในการจะทำหนังออกมาที่จะเป็นหนังที่ให้ทุกเพศทุกวัยมาดูนะครับเขาก็เลยต้องมีการปรับแก้นะครับซึ่งทีมงานเนี่ยต้องใช้เวลาแก้ถึง 4 รอบเลย ก็คือแก้รอบแรกส่งไปก็ยังไม่ผ่านนะครับผมอาจจะถูกตัดเรทเป็น 18 หรือเป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็แก้ไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายเนี่ยต้องใช้ถึง 4 ครั้งเลยกว่าจะได้เป็นเวอร์ชั่นที่ออกมาไม่ดูรุนแรงมากเหมาะกับเด็กดูผู้ใหญ่ดูดูได้ทุกเพศทุกวัยแบบนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นความพยายามที่จะเก็บความโหดเอาไว้นะความโหดในตอนนี้มันก็มีแหละ แต่แค่เราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันโหดมากเช่นฉากสู้กันอย่างเงี้ยไม่ได้เห็นเลือดไงแต่แบบว่าต่อยปึ้งตัวกระจุยไปเลยหรือต่อยปึ้งแบบโอ้โห ตัวแบบละลายไปเลยอะไรแบบนี้มันก็ลดความโหดในมุมนั้นลงแต่ถ้าลองคิดดูดิแบล็กอดัมจับคนมาช็อตไฟฟ้าแล้วแบบเลือดกระจุยกระจายค่อยๆตาถลนออกมา มันจะแบบน่ากลัวมากๆเลยถูกไหมมันจะดูโหดขึ้นมาแบบอีก 10 เท่าเลยอะตรงนี้เองเขาพยายามจะเก็บอะไรที่มันดูโหดอะไรไว้ให้มากที่สุดแล้ว เพราะว่าทางทีมงานเองอะก็ได้แจ้งมาว่าพวกเขาอยากจะให้เกียรติตัวละครใน comic ด้วย เพราะว่าใน comic เองอะ Black Adam ก็เป็นตัวที่โหดมากๆถูกไหมตรงนี้เองก็เลยแบบอยากจะทำให้มันแบบมีความสอดคล้องกันใน comic ด้วย แล้วก็เก็บความโหดเอาไว้เนี่ยแทบจะอยู่ใน limit แล้วอ่ะก็คือแบบเนี่ยคือสูงสุดของ PG-13 ที่มันทำได้แล้วนะครับมากกว่านี้ก็คือหนังก็จะไม่ได้ฉายในแบบ rate นี้แล้วอ่ะก็เลยต้องแบบตัดทอนมันออกไป เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะบอกว่า Black Adam มันดูเด็กดู คือเขาอ่ะอยากจะทำให้มันโหดแหละแต่มันทำไม่ได้ เขาทำโหดที่สุดเท่าที่มันจะทำได้แล้วนะครับก็ถือได้ว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมนะครับบทเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นความลึกซึ้งหรือเน้นปรัชญาอะไรเยอะแต่บอกเลยว่าดูโดยรวมคุณบันเทิงแน่ๆจากการดู Black Adam เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าท่านผู้ชมคนไหนยังไม่ได้ดู Black Adam ก็อย่าลืมไปดูกันนะครับผมให้คะแนนอยู่ที่ 8.5 คะแนนเลยนะถือว่าเยอะมากนะครับผมสำหรับหนังบล็อกบัสเตอร์แบบนี้เนี่ยคือทำออกมาบันเทิงอ่ะแล้วรู้สึกว่าเป็นหนังฮีโร่ที่มันขาดหายไปนาน ถ้าใครยังไม่ดูก็อย่าลืมไปติดตามดูกันได้นะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ